ทำไมอยู่คนเดียวครับ มาม่าไปไหน พร้อมไหมครับ จะพาไปที่ดานังเวียดนามนะครับ ลองพูดซินจ่าวสิครับ
คือจะ
<laughs> ถึงแล้วครับ เด็กเวียดนามมาถึงแล้ว
ก็มีตังเวียดนามด้วย
มีทางเวียดนามด้วยใช่ไหม
ใช่
เดี๋ยวพาไปสะพาน
นี่ไง
เออ มียักษ์
เป็นชาบัว อร่อยมาก ชาบัวครับ ใช่ ถ้าท่านไหนที่กินกาแฟไม่ได้ชอบกินน้ำชานะครับเรากินน้ำชาบัว ที่นี่ที่ร้านกาแฟอร่อยมาก จริงๆนะครับ กินอะไรเนี่ย <laughs> ถ้ามาช่วงนี้ใช่ไหมครับ เราจะไม่มีได้ลองที่ฤดูหนาวใช่ไหมครับ แต่ถ้าเราไปนะครับ ที่ในช่วงที่ฤดูหนาวนะครับโอ้อากาศหนาวมาก ที่ไทยมันจะไม่ค่อยมีอากาศแบบนี้ มีหมอกก็ฤดูร้อนฤดูฝน แล้วก็ฤดูหนาวมีเลยครบเลยนะครับ อยู่ข้างบนสวยงามมากนะครับ โอเคตอนนี้นะครับ มองที่ขวามือของทุกท่านนะครับ เราจะเห็นที่เป็นที่ที่นี่ ดานังนะครับ เขาก็จะเรียกว่าเป็นแม่น้ำห่านนะครับ ที่แม่น้ำนี่ขวามือของทุกท่านนะครับ เป็นแม่น้ำที่ใหญ่ๆที่สุด แล้วก็แม่น้ำเดียวของที่ในจังหวัดดานังเลยครับ จัดการให้ นี่ครับที่ขวามือของทุกท่านนะครับ ก็จะเป็นที่สะพานแห่งความรักนะครับ ถ้าเราเดินไปด้านหลังก็ได้นะครับ หรือกินกาแฟก็ได้ หรือซื้อเบียร์กินก็ได้นะครับ ได้หมดเลยนะครับ เดี๋ยวผมขอนัดหมายเวลานะครับ เดี๋ยวขอเชิญทุกท่านนะครับลงจากรถปุ๊บขอถ่ายรูปหมู่ก่อนนะครับ รูปรวมก่อนสักหนึ่งรูป
เตอร์ครับ เตอร์มาถึงดานังแล้วใช่ไหมครับ เตอร์มาดูอะไรครับตอนนี้ โอ้ ร้อนไหมครับ โอ้เตอร์เตอร์ระวังข้างล่าง ข้ามข้ามข้าม เหม็นนี่นมบูด มีพระด้วย มีพระจิ๋วด้วยนะ เตอร์เอาไหม
มีหัวโลนด้วย
เฮ้ยอันนี้หมัดเมานะนี่ หมัดเมาเพราะว่าเขาเขายกไหเหล้าอยู่ ไอ้หนุ่มหมัดเมา ถ่ายให้อยู่ ได้อะไรครับ โอ้
ให้ถึงสี่ทุ่มครับ สนุกมาก เป็นเบียร์สดนะครับ เป็นเบียร์ของที่เยอรมันครับ ก็ด้านบนก็มีนะครับ ส่วนที่เมื่อกี้นะครับ หลาย ๆ ท่านที่จะแลกเงินกับผมนะครับ เดี๋ยวผมจะสอน
ตอนนี้พี่เต้ก็มาเที่ยวเวียดนามนะครับ
เยี่ยว
มาเที่ยวปิดจูไว้ปิดจูไว้
แล้วทีนี้มันก็มีอันนี้ดิน้ำแข็งใครเอามาวาง
มีน้ำแข็งด้วยนะครับ เตอร์มาฉี่ใช่ไหมครับ
จะเยี่ยวเลยครับ เตอร์จะเยี่ยว